วันนี้เราอยู่กันในหนังสือถ้าไม่มีทางก็ต้องสร้างมันขึ้นมาเองของคิมซองจุน แปลโดยตองสิริทองคำใส จริงๆเคยได้สรุป 5 ข้อคิดของหนังสือเล่มนี้เอาไว้แล้วนะคะ ถ้าใครอยากฟังที่เป็นสรุปสั้นๆนะคะ ก็สามารถดูใน short video ใน YouTube ได้เลย หรือว่าใครจะไปติดตามใน TikTok ก็ได้นะคะ TikTok ชื่อว่ารีวิวหนังสือ by ฮานีมนะคะ จริงๆหนังสือเล่มนี้ค่ะ เป็นเล่มแรกๆที่นีมได้ซื้อมาแล้วก็รู้สึกว่าหลงไหลในการอ่านหนังสือขึ้นมาโดยทันที ก่อนหน้านี้ก็จะมีอีกหลายหนังสือที่ได้อ่านเอาไว้มากมายนะคะแต่ว่าเล่มนี้ก็จะเป็นเล่มแรกๆเลยที่เข้าสู่วงการการอ่านหนังสือ แล้วก็รู้สึกว่าชื่นชอบหลงไหล รู้สึกว่าหนังสือเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์อย่างหนึ่ง มันสามารถทำให้เราแตกไอเดียได้หลายอย่างมาก หนังสือเล่มนี้ก็เช่นกันนะคะ วันนี้ก็เลยได้รวบรวม 5 ข้อคิดจากหนังสือเล่มนี้มาให้ทุกคนได้ฟัง แล้วก็เกิดเป็นไอเดียที่จะไปพัฒนาตัวเองในอนาคต เราไปเริ่มที่ข้อคิดแรกกันเลย ข้อแรกนะคะ ถ้าไม่มีทางก็ต้องสร้างมันขึ้นมาเอง ข้อนี้นิมเคยพิสูจน์กับตัวเองมาแล้วนะคะ ว่ามันสามารถทำได้จริงๆ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจนะคะ เราจะมีประโยคนึงในใจที่เราจะมักพูดขึ้นมาว่าทุกอย่างมันกำหนดไว้แล้ว ทุกอย่างมันทำให้ฉันต้องมาเจอเรื่องเลวร้ายแบบนี้ พ่อแม่เราไม่ได้รวยเหมือนคนอื่น ต้นทุนชีวิตเราไม่เท่ากัน ข้ออ้างต่างๆนานานะคะ ที่มักจะผุดขึ้นมาเมื่อเราเดินไปถึงทางตันของชีวิต แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะคนที่เขาประสบความสำเร็จเชื่อไหมว่าต้นทุนชีวิตเขาก็อาจจะเหมือนกับเรา หรือว่าอาจจะแย่กว่าเราก็ได้ แต่ว่าทำไมเขาถึงมีทางเดินมากมายหลายทาง เพราะว่าเขาสร้างมันขึ้นมาเอง เขาสร้างมันยังไง เขาสร้างมาจากทักษะที่เขามี เขาสร้างมาจากความรู้ที่เขาได้สั่งสมมาจากประสบการณ์ต่างๆ นานาที่เขาเคยไปเจอ เคยผ่าน ย้อนกลับไปเมื่อตอนที่นิมจบมาใหม่ๆ เมื่อก่อนนิมทำงานเป็น graphic designer นะ เงินเดือนก็หมื่นต้นๆเองอะใช้ชีวิตวน loop มาก ทำงานที่หัวหน้าสั่งมาตามคำสั่งตามงานที่เขาต้องการเพื่อที่จะเอาไปต่อยอดเป็นโฆษณานะคะ อันนี้คือเป็นงานที่ได้รับมอบหมาย จุดพลิกผันของตัวเองก็คือว่าเราได้ไปเจอรุ่นพี่คนหนึ่งที่เขาทำงานเกี่ยวกับ marketing แล้วเขาก็จะต้องผสมผสานกันระหว่าง Copywriting กับ graphic design นะคะนิมก็เลยมองว่าเฮ้ยหน้าที่ตำแหน่งตรงเนี้ยมันเงินเดือนมันก็มากกว่าเราต้องเท่าหนึ่งแล้วก็ทำงานคล้ายๆกับที่เราทำแต่แค่เราอ่ะจะต้องไปต่อยอดตัวเอง ในการรู้ทักษะการตลาดในการรู้ tool marketing ต่างๆนะคะ ตั้งแต่นั้นมานิมก็เริ่มรู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะต้องพลิกผันตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะทำตำแหน่งตรงนั้นให้ได้นะคะ นิมก็เริ่มเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เริ่มหมกมุ่นอยู่กับการไปค้นคว้าหาข้อมูล เก็บเงินอันน้อยนิดไป take course ลงคอร์สเรียนต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวกับสาย marketing จนกระทั่งวันหนึ่งความรู้แล้วก็สิ่งที่นิมได้ไปหาประสบการณ์มาเองเนี่ยมันสามารถให้นิมไปสร้างเป็นอาชีพใหม่ขึ้นมาได้ แล้วก็ปรากฏว่าเงินเดือนก็ได้ up ขึ้นไปอีกเท่าตัวเลย จากหมื่นต้นๆนะคะ ก็เพิ่มไปอีกประมาณแบบ 20,000 ปลายๆด้วยซ้ำนะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อแรกที่นีมรู้สึกว่ามันพิสูจน์ได้แล้วว่า ถ้าไม่มีทางเราก็ต้องสร้างมันขึ้นมาเอง ข้อ 2 นะคะ ทุกอย่างต้องใช้เวลาและอย่าลืมให้เวลากับตัวเองได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เหมือนกับที่นิมเคยพูดไว้ในข้อแรกนะคะ ว่าเมื่อก่อนนิมเป็นแค่ graphic design เนาะใช้เวลาพัฒนาตัวเองเนี่ยอยู่หลายเดือนเลยประมาณเกือบปีเลยด้วยซ้ำนะคะ กว่าที่จะเชี่ยวชาญแล้วก็รอบรู้ tool การตลาด marketing จนได้ upskill up ตัวเองขึ้นไปเป็น digital marketing ณปัจจุบันนี้นะคะ ก็ใช้เวลาค่อนข้างนาน และณปัจจุบันนี้ก็ยังเรียนรู้ทักษะใหม่ๆอยู่เสมอนะคะนิมคิดว่าการเรียนรู้มันไม่มีวันสิ้นสุด ทุกๆอย่างมันมีการอัปเดต และเราก็จะต้องศึกษาข้อมูลไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าตอนนั้นนะคะนิมท้อแท้และสิ้นหวังกับชีวิต แล้วก็ยอมรับความจริงว่าตัวเองมันคงเป็นได้แค่ graphic designer ธรรมดาคนหนึ่งทั่วไปนะคะ ณวันนี้นิมอาจจะไม่ได้มานั่งทำ podcast แบบนี้นะคะ หรือว่านิมอาจจะไม่ได้ไปเป็น consult หลายๆ บริษัทหลายๆ องค์กร หรือวันนี้นิมอาจจะไม่มีรายได้เสริมหรือว่า passive income เข้ามาก็ได้ ต้องขอบคุณตัวเองในวันนั้นด้วยที่มีความทะเยอทะยาน อยากจะทำให้ตัวเองเป็นแบบไหนในอนาคต ก็เลยคิดว่าเราอย่าเพิ่งไปรีบร้อนว่าเฮ้ยวันนี้เราลองเรียนรู้แล้วนะ เราลองเรียนรู้ทักษะใหม่ ๆ แล้ว แต่ก็ยังทำไม่ได้ดี ก็ยังแข่งกับใครไม่ได้เลย ต้องบอกไว้เลยตรงนี้ว่าทุกอย่างมีเวลาของมันและทุกอย่างต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ ณ วันนี้ถ้าคุณเริ่มทำในสิ่งที่มันท้าทายกับชีวิตแล้ว นิมอยากจะให้ทุกคนภูมิใจกับตัวเองไว้เลยว่า จากวันนี้คุณได้เริ่มสตาร์ทเป็น 1% แล้ว คุณจะไม่หยุดอยู่กับที่ที่เป็น 0% แล้ว และ 1% นั้นในอนาคตนิมคิดว่ามันอาจจะเต็มร้อยไปเลยก็ได้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนอย่าท้อแท้อย่าหมดหวังอย่าหมดกำลังใจกับตัวเอง แล้วก็ท่องเอาไว้ว่าทุกอย่างต้องใช้เวลาไม่มีอะไรสำเร็จได้เพียงแค่ทำลงมือทำในวันเดียว ข้อ 3 นะคะ อันนี้เป็นข้อที่ทุกคนนี้น่าจะผ่านไปได้ยากมากก็คือ คุณต้องเริ่มลงมือทำทันที เมื่อคิดอะไรได้เมื่อคิดไอเดียอะไรได้ใหม่ๆนะคะ ให้คุณจดใส่สมุดโน้ตเอาไว้เลย แล้วคุณก็เริ่มหาวิธีการลงมือทำทันที เพราะว่าระหว่างที่คุณกำลังคิดอยู่ มันอาจจะมีอีกหลายๆ คนลงมือทำก่อนคุณไปแล้วก็ได้ มันอาจจะเป็นไอเดียที่เหมือนกับคุณ มันอาจจะเป็นไอเดียที่แตกต่างจากคุณเล็กน้อย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณลงมือทำก่อน คุณจะเป็นเจ้าของไอเดียและเจ้าของการกระทำนั้นๆ เพียงผู้เดียว ข้อนี้มีตัวอย่างที่หลายๆ คนน่าจะเคยเป็นนะคะ เหมือนกับว่าเราเคยคิดอะไรได้มาก่อน ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะ ก็คือเหมือนเวลาเราไปตอบคำถามแข่งกับใครอะค่ะ แล้วเราอะได้แต่คิดคำตอบอยู่ในใจว่าเฮ้ยคำตอบมันน่าจะเป็นแบบนี้นะ แต่มีอีกคนหนึ่งเขายกมือแล้วตอบไปคำตอบนั้นคือคำตอบที่ถูกแล้วมันก็ตรงกับคำตอบในใจของคุณ แต่กลายเป็นว่าคนที่ยกมือตอบคนนั้นอ่ะเขาได้รางวัลเป็นของที่มีมูลค่ามากมายนะคะ แต่ขณะเดียวกันคุณน่ะไม่ได้สิ่งของอันนั้นนะเพราะว่าคุณได้แต่คิดว่าเฮ้ยคำตอบมันควรจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า มันเป็นเพราะอะไรเพราะว่าความกลัวในใจใช่ไหม ดังนั้นความกลัวในใจคุณน่ะมันขจัดออกได้โดยการที่ให้คุณเริ่มลงมือทำในสิ่งที่คุณคิดออกมา เหมือนตัวอย่างวันนี้ค่ะ นีมคิดว่านีมอยากจะทำ podcast ถ้านีมได้แต่คิดและนีมไม่ได้ลงมือทำไม่ได้มาอัดเสียงให้ทุกคนได้ฟังอ่ะ คิดว่าบทความดีๆแบบนี้มันจะเกิดการถ่ายทอดมาสู่ให้ผู้ฟังได้ฟังไหม มันก็ไม่มีแน่นอน ดังนั้นนะคะ คิดอะไรได้ให้เริ่มลงมือทำไปเลย ไม่มีอะไรที่สำเร็จได้วันเดียวนะคะ ก็อยากให้ทุกคนอย่าหมดหวัง แล้วก็ลงมือทำไปพร้อมๆกัน ข้อ 4 นะคะ อย่าเรียนรู้แค่ภาษาเดียว ให้เรียนรู้ฝึกฝนอีกภาษาด้วย เพราะว่าภาษามันสามารถต่อยอดเป็นอาชีพ ต่อยอดการงานแบบก้าวกระโดดได้ ยกตัวอย่างนะคะ ตอนนี้นี่ทำตำแหน่ง Manager เนาะ Manager ก็จะสตาร์ทอยู่ที่ 40,000 ถึง 50,000 แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณได้ภาษาอังกฤษไป เงินเดือนคุณอาจจะได้ up เป็นอีกเท่าตัว หรือว่าอาจจะมากกว่านั้นก็ได้ อยากให้ทุกคนลองพิสูจน์โดยการที่ค้นหาผ่าน Google นะคะ แล้วก็ลองพิมพ์ตำแหน่งที่ตัวเองทำอยู่ แล้วก็ลอง search ดูนะคะว่าถ้าเกิดว่ามีความรู้ภาษาอังกฤษควบคู่ไป เงินเดือนมันจะ up เป็นเท่าไหร่ อันนี้คือพิสูจน์ได้ให้เห็นได้ชัดเลยนะคะว่าการได้เปรียบทางด้านภาษาเนี่ยมันสามารถ up เงินเดือนของคุณได้จริงๆ แล้วในอนาคตคุณก็สามารถไปต่อยอดการงานในต่างประเทศได้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่ในหนังสือเล่มนี้ย้ำนักย้ำหนาว่าอย่าเรียนรู้แค่ภาษาเดียว ให้คุณมองหาภาษาที่2ของคุณ ภาษาที่3ของคุณ เพื่อที่คุณจะได้นำไปต่อยอดการงานแล้วก็ทำเป็นอาชีพหลักได้ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อนี้นิ่มอยากให้ทุกคนดอกจันเอาไว้เลยว่า จงโฟกัสกับตัวเองให้มากๆ และเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณกำลังจะทำสิ่งนี้มันจะเป็นแรงผลักดันให้คุณลงมือทำบางสิ่งในวันนี้ หรือไม่ก็ลองตั้งคำถามกับตัวเองว่าชีวิตที่คุณเป็นอยู่ในวันนี้เป็นชีวิตที่คุณใฝ่ฝันจะเป็นในอนาคตหรือเปล่า ถ้าคำตอบของคุณคือไม่ นั่นหมายความว่าคุณจะต้องทำบางอย่างกับตัวเองในเวลานี้ได้แล้ว เริ่มง่ายๆเลยก็คือตั้งเป้าหมายกับตัวเองในอนาคต 5 ปี 10 ปีข้างหน้า คุณฝันอยากจะเป็นและใช้ชีวิตแบบไหน คุณอยากจะมีบ้านมีรถยังไง คุณอยากจะมีครอบครัวแบบไหน คุณอยากจะมีรายได้ Active Income เท่าไหร่ Passive Income เท่าไหร่ ให้คุณลง list และเขียนออกมา และคุณก็จงโฟกัสกับตัวเอง เมื่อคุณมีเป้าหมายแล้ว ให้คุณลองคิดดูว่าคุณจะทำเป้าหมายของคุณให้มันสำเร็จเป็นขั้นเป็นตอน และก็ไปถึง goal ที่คุณวางไว้ในอนาคตได้ยังไง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ดังนั้นอย่าไปสนเสียงของคนรอบข้างที่เขามองว่าเฮ้ยคนนี้ก็ทำแล้ว คนนั้นก็ทำแล้ว เราไม่มีต้นทุนเหมือนคนอื่น เราไม่ต้องทำเหมือนเขาก็ได้ทำในสิ่งที่เราทำมีงานดีๆทำใช้ชีวิตให้มั่นคงดีกว่า อย่าให้เสียงของคนอื่นมาฉุดรั้งตัวเองเอาไว้นะคะทำในสิ่งที่คุณเชื่อ ทำในสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้ แล้วก็จงโฟกัสกับตัวเอง หาทักษะเพิ่ม skill ให้ตัวเอง มันจะเป็นเกราะคุ้มกันคุณได้ดีมากในอนาคต และจงอย่าหยุดเรียนรู้ ให้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆเพิ่ม เมื่อไรที่คุณหยุดเรียนรู้อาจจะมีคนอื่นๆแซงหน้าคุณไปตลอดเวลาก็ได้ หากเนื้อหาของนีมวันนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้นีมด้วยนะคะ สามารถคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กันได้ หากวันนี้มีคำพูดผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วพบกันใหม่ EP หน้า อาหารสมอง 2 นาที ขอลาไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ